ที่ได้มาโตโยต้านะคะปลื้มใจมาก แล้วก็จริงๆไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามากรุงเทพนะคะ
อ๋อ
ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะมีแฟนเพลงเยอะไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราก็อยู่ตามต่างจังหวัด
อ
เพราะฉะนั้นก็เลืยต้องขอบคุณขอบพระคุณนะคะโตโยต้ามากๆเลยที่ให้ให้หนูได้มาเมืองหลวงในวันนี้นะคะมีโอกาส
ม <laughs>
เด็กบ้านนอกเข้าเมืองกรุงครั้งแรก
ค่ะ อืม
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณโตโยต้ามากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โหถึงจะแบบนานๆเข้ามาทีพอคือเห็นบรรยากาศการต้อนรับที่แบบหนาแน่นขนาดนี้ เราก็รู้สึกอบอุ่นปลื้มใจ ถ้าอย่างนั้นพี่มีคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
อยากจะถามน้องต้นข้าวค่ะว่าหนูร้องเพลงเก่งขนาดนี้ อยากจะรู้ค่ะว่ามีวิธีการแบ่งเวลาไหม เพราะว่าปัจจุบันก็คือต้องเรียนไปด้วย แล้วก็คือซ้อมร้องเพลงประกวดด้วย
ใช่ค่ะนักร้องนักเรียน
ค่ะ อะไรนะคะ
ที่เขาเรียกกันนักร้องนักเรียนค่ะ
นักร้องนักเรียน่เสียงเพราะมาก
ใช ก็ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็แบ่งเวลาใช่ไหมคะแบ่งเวลาก็หลังจากเลิกเรียนเนี่ยเราถึงไปงานกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วพอมีเวลาว่างเนี่ยค่อยทำการบ้าน
อ
เวลาว่างที่เราแบบว่าไม่ได้ไปงานเพราะเราก็จะมีวันหยุดอยู่อ่ะหนูก็ไม่ได้ไปงานแบบตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะก็มีวันว่างมีวันหยุดก็ตามกันบ้านก็จะมีเพื่อนสนิทเลขาที่อยู่โรงเรียนก็
ืม ช่วยช่วยอืม
คอยส่งหัวเราะอะไรคะคุณแม่
<laughs>
คุณแม่หัวเราะมีเล่ห์ไหนมากเลยค่ะ
ก็คือต้องช่วยช่วยกัน
ก็
เพราะว่าตัวเราเอง
ใช่เพื่อนก็ส่ง
อืม
ส่งงานให้นะคะแล้วก็พอคอยติดตามการบ้าน
ค่ะ
อ่าก็จะเป็นเวลาของการทบทวนเพลง
เก่งมาก
ทำงานการบ้านเสร็จนะคะก็จะเป็นการร้องเพลงซ้อมเพลงกับคุณนิวอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะอืม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น แล้วอย่างเงี้ย พี่ถามหน่อยค่ะว่าเราซ้อมขนาดนี้ ครั้งต่อไปหรือว่ารายการต่อไปที่ไหนคะที่เรากำลังจะต้องแบบเตรียมตัวครั้งใหญ่
ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นงานคืออที่เจ้าภาพว่าจ้างไปตามจังหวัดต่างๆนะก็ยังอยากพบเจอกับพ่อแม่ให้ทั่วก่อน
อ่าก็มีเดินสาย ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนโครงการที่จะเป็นรายการแข่งขันหรือว่าอะไรตอนนี้ยังไม่มีค่ะเพราะว่าเรียนหนักด้วยไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วนะคะแล้วก็งานเยอะด้วยจริงๆอ่ะหนูแบบอยากเจอพ่อแม่ให้ทั่วจังหวัดเลยค่ะทั่วประเทศเออใช่ค่ะจริงๆค่ะ
อืม โอเค อืม ค่ะ ทั่วทั้งประเทศเลยเดินสาย อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเป้าหมาย
พอทั่วประเทศแล้วก็อยากไปนอกประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนั้นคือความฝัน
ก็ลุ้นอยู่จะมีใครจ้างเข้าไปไหมนะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นความฝันของน้องอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีก็ขอส่งกำลังใจให้อ่ะนอกจากนี้นะคะ มีพี่ๆแฟนคลับให้กำลังใจกันแบบอุ่นหนาฝาครั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณเสริมสิรินะคะ ขึ้นมอบพวงมาลัยสวยๆ ให้กับน้องต้นข้าวนะคะ โอ้โห พวงมาลัย
โอ
ใหญ่มากค่ะนะคะ
้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนักมากนะคะแม่
ค่ะ
ไม่ไม่หนักค่ะไม่หนักพูดเล่นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของเรายังไม่หมดเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
และสำหรับนะคะ ช่วงนี้รางวัลใหญ่เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจที่สำคัญค่ะ ขอเรียนเชิญ
รางวัลใหญ่นี่เป็นพี่อันนี้ปะคะ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้เอากลับบ้าน
ใช่ไหม
อันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเอากลับไปด้วยเลยอ่า
ใช่ไหมหนูชอบ อ๋อ เขาไล่แล้วนะคะต้องมาอยู่บ้านหนูแล้วล่ะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ค่ะ
คุยกับน้องไปแล้วสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องร้องเพลงเพราะๆกันต่อนี่นะคะ
ได้เลยค่ะมีอีกหลายบทเพลงเพราะๆเลยรอฟังนะคะเนี่ย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจอยู่ทางด้านข้างเวที ขอส่งเวทีให้น้องต้นข้าวต่อเลยค่ะ
ได้ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือหน่อยจ้าน่ารักมากเลยนะคะหนูเชื่อว่าในกรุงเทพนะคะก็จะต้องมีพ่อแม่พี่น้องจากทั่วประเทศเลยเข้ามาทำงานนะคะอยู่ในเมืองหลวงนะคะอาจจะเป็นต่างจังหวัดเพื่อที่อะไรรู้ไหมคะก็จะได้ส่งเงินกลับไปเลี้ยงดูครอบครัวนะคะที่ต่างจังหวัดทางบ้านเนาะเชื่อว่าคงคงเหนื่อยมากๆแน่ๆเลยนะคะในการทำงานเพราะฉะนั้นหนูขอฝากเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ๆพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกท่านเลยนะคะด้วยบทเพลงเพลงนี้จ้าเสียงปรบมือให้แซกโซโฟนหวานๆหน่อยจ้าหวานหวานจากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนมาเล่นละครบทชีวิตหนักจากพ่อแม่มาพบพาคนไม่รู้จักจากคนที่รักจำลามาหางานทำอาบเหงื่อตางามคล้ำอยู่กับงานขยันทุกวันด้วยความสูงต่ำเหนื่อยยากเท่าใดใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำก็มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอหมดแรงอ่อนล้า แหละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอกตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานเกิดเมืองนอก ลาแล้วละครบทชีวิตหนัก ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้ารอ ขอโทษจ้ะแกหนูนึกว่าเขาจะเลือกให้แก ผมไปหาจ้ะ ขอบคุณค่ะ แรงอ่อนล้า นี่แหละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอกตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรงเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอก ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้า รอ ขอบคุณ